คุณรู้หรือไม่ ในมหาสมุทรอาณาจักรสีครามอันกว้างใหญ่ ยังมีชนเผ่าลึกลับ ที่สามารถกลั้นหายใจใต้น้ำได้ยาวนานกว่าคนปกติถึง 10 เท่า นั่นก็คือ ชนเผ่าบาจาว ชนเผ่าที่ดำน้ำได้นานที่สุดในโลก ชนเผ่าบาจาว เป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในฟิลิปปินส์มาเลเซียและอินโดนีเซีย พวกเขาเป็นชนเผ่าเร่ร่อนที่มีชีวิตอยู่กับทะเลมาอย่างยาวนาน บางคนถึงขั้นไม่เคยมีบ้านบนบกเลยด้วยซ้ำ พวกเขามักสร้างเรือที่เรียกว่าเลปาเลปา เป็นบ้านลอยน้ำที่พาพวกเขาไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระเหมือนเต่าทะเล แต่สิ่งที่ทำให้ชนเผ่านี้มีความสามารถสุดอัศจรรย์นั่นก็คือ ทักษะการดำน้ำได้ตัวเปล่าที่นานกว่าคนทั่วไปถึง 10 เท่า โดยพวกเขาสามารถกลั้นหายใจใต้น้ำได้นานกว่า 13 นาที และดำน้ำลึกได้ถึง 70 เมตร โดยไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจ ซึ่งใช้เพียงแค่แว่นตาดำน้ำกับหินถ่วงน้ำหนักเท่านั้นในการดำน้ำจับปลา คำถามคือ พวกเขาทำแบบนั้นได้ยังไง คำตอบคือร่างกายของพวกเขาได้รับวิวัฒนาการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในทะเล มีการศึกษาพบว่าม้ามของชาวบาจาวมีขนาดใหญ่กว่าคนทั่วไปถึง 50%และม้ามที่ใหญ่ขึ้นช่วยเก็บสำรองออกซิเจนในเลือดได้นานขึ้น นอกจากนี้ การที่พวกเขาเติบโตมากับน้ำและทุกคนล้วนใช้ชีวิตกับน้ำมาตั้งแต่เด็ก รวมถึงการฝึกว่ายบ่อยกว่าคนที่ใช้ชีวิตบนฝั่ง ทำให้ชาวเผ่าบาจาวมีผนังปอดที่มีความยืดหยุ่นและกระบังลมกับกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นกว่ามนุษย์ทั่วไป บางคนถึงขั้นมีสายตาที่ปรับตัวให้มองเห็นใต้น้ำได้ดีกว่าคนปกติอีกด้วย จนกลายเป็นแรงบันดาลใจของตัวละครในภาพยนตร์อวตารอย่าง The Way of Water นี่จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของการปรับตัวของมนุษย์โดยแท้จริง